ทุกคนมาดูมาดูทุเรียนเข้ามาแล้วนะคะพ้นออกจากสตรอเบอรี่ทุเรียนก็มาเลยค่ะ ทุกคนดูดิเยอะไปหมดเลยนี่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 ทุเรียนนะคะเข้ามาแล้วนะคะ ที่นี่ตลาดไอยรานะคะ ที่นี่มีศูนย์รวมทุเรียนเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนมาดูเลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะบอกเบอร์โทรอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนกแก้ว ชาแนลค่ะ ทุกคนวันนี้นกแก้วพามาสอบถามราคาทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นกระดุมนะคะ แต่ราคานกแก้วไม่รู้นะคะ ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวนกแก้วดูราคาให้นะคะ อันนี้ก็คือหกสิบบาทยกนะคะ ยกยกเหย่งนะคะ ถึงจะได้ราคานี้นะคะ อืมอ่ะดูไปเลยค่ะเขามีราคาบอกไปด้วยนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นกระจิบนะคะ นี่นกกระจิบนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทยกลังนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะอ๋ออันนี้กระดุมห้าสิบบาทเนาะอันนี้กระดุมห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนนี่ นี่ นี่ อันนี้คืออะไรคะชะนีเหรอ อันนี้ชะนีนะคะ ทุกคนนี่ชะนี เดี๋ยวนกแก้วพาถามดูเลยนะคะ วันนี้ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาจะติดราคาไว้บอกเลยนะคะ เราไม่ต้องสอบถามให้ยุ่งยากนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่หกสิบบาทนะคะ กระดุมนี่ ไอ้เจ๊คะไอ้ลูกเล็กๆนี่ล่ะคะ อันนี้พวงมณี พวงมณีนะคะ นี่หกสิบบาทนะคะ ทุกคนวันนี้นกแก้วพามาดูราคาทุเรียนนะคะ นี่นี่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ อันนั้นก็ชะนีไข่นะคะน่ะน่ะน่ะไปค่ะ ลุย ลุยร้านทุเรียนกัน วันนี้ มาลุยทุเรียนกัน นี่ อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะกระจิบเหรออุ้ยลูกนี้น่ากินมากเลย ยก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 ให้พี่ดูหน่อยอุ้ยสวย ลูกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ ลูกนี้สวยมากเลยป้องมากเลยนี่ สวยสวยลูกนี้ อันนี้ก็คือราคานกกระจิบนะคะ ทุกคน นี่นะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ ลูกคนลูกนี้นะนี่นี่ นี่ ตัวนี้สวยมาก อันนี้นกกระจิบ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาหกสิบบาทเนาะ เอ่อ ใครจะตอบ ใครจะมาซื้อหรือว่าสอบถามราคาทุเรียนได้นะคะ ร้านเจ๊หนูอายาลานะคะ เบอร์โทรก็ เอ่อศูนย์หกสี่นะคะเจ็ดสี่เก้าสองเก้าสี่สองนะคะ ทุกคนติดต่อสอบถามได้ค่ะที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะจะมีทุเรียนเข้าทุกปีนะคะ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ทุเรียน อันนี้ อันนี้หมอนทอง ใช่ไหมคะ อันนี้หมอนทองของระยองนะ ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อ๋อตัวนี้ร้อยสิบห้า และและตัวเล็กล่ะคะ อันนี้ร้อยสิบห้าบาทนะคะทุกคนนกแก้วพามาสอบถามราคาทุเรียนทุเรียนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะใครติดต่อสอบถามเพื่อจะเอาไปซื้อเออซื้อไปขายซื้อไปปอกขายก็ได้นะคะทุกคนมาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่ตลาดไอยรานะคะร้านเจ๊หนูนะคะนี่ อันนี้ร้อยสิบนะคะ อันนี้ร้อยสิบ นะคะที่ร้านเจ๊หนูไอยราเข้ามาได้เลยค่ะทุกคนที่นี่มีปีกด้วยมีส่งด้วยนะคะครบวงจรไปเลยนะคะนี่ที่ร้านนี้นะคะมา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  วันนี้มาสอบถามราคาทุเรียนนะคะทุเรียนเข้ามาแล้วจ้า ทุกคนมามามา นี่ดูความสวยของเขานะคะทุกคน สวยมาก นี่ นี่ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนกกระจิบนะคะนี่โอ้นี่ปะ ไปนี่ก่อนก็แล้วกันนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อ่ะพี่เอาเลยเจนี่ประมาณบาท
ฮะ เท่าไหร่นะคะ อ๋ออันนี้ร้อยสิบห้านะคะทุกคนเพิ่งเข้ามานะคะทุเรียนจากระยองนะคะ มามาค่ะทุกคนใครหิวเชิญเลยเลยค่ะ นี่ อันนี้ร้อยสิบนะคะหมอนทองเหมือนกันระยองเหมือนกันนะคะแล้วก้านยาวล่ะคะก้านยาวราคาเท่าไหร่คะ ก้านยาว อันนี้ก้านยาวร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคนนี่นี่ มีก้านยาวมีครบวงจรเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคนที่นี่นะคะมามา เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ นี่ นี่นกแก้วพามาสอบถามราคาทุเรียนปีหกหกนะคะเข้ามาแล้วนะคะทุกคนนี่ โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะนี่ นี่ อันนี้ชะนีไข่นะคะหกสิบบาทนะคะนี่ อันนี้ก็กระดุมนะคะนี่นี่ อันนี้เป็นกระดุมนะคะนี่ ราคาหกสิบบาทเหมือนกันนะคะนี่ สวยๆอย่างนี้มาได้เลยค่ะทุกคนมามา นี่ สวยๆค่ะทุกคนดูดูนี่ สวยมากเลย มาแล้วทุเรียนเข้ามาแล้วนะจ๊ะมามาใครหิวเชิญได้เลยจ้า พามาเลาะวันนี้พามาเลาะ ตลาดไอยรา นะคะเข้ามาได้เลย นี่นกกระจิบนะคะนี่นกกระจิบ สวยๆค่ะทุกคน ราคายังไม่แพงมากเลยนะคะนี่ขนาดทุเรียนออกมาใหม่นะราคายังไม่แพงเลย กระจิบปีนี้ไม่แพงนะคะทุกคนแต่นกแก้วสนใจอยู่ลูกนี้ค่ะ นี่ นี่ ลูกนี้สวยมากนี่ นี่ นี่นะคะลูกนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ สวยจังเลยลูกนี้ นี่ สวยค่ะ อันนี้ก็คือก้านยาวนะคะขายปีกร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคนอ่าถ้ายกเข่งร้อย เอ่อ ร้อยเจ็ดสิบอ่านี่ นี่ร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้คือขายปีกนะคะนี่ อันนี้หมอนทองระยองแท้นะคะนี่ นี่ นี่ร้อยหกสิบนะคะถ้าแจกให้ด้วยนะคะถ้าไม่แจกก็ร้อยห้าสิบนะคะผ่าซีกไปเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ ร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่ นี่ อันนี้หมอนทองแท้นะคะร้อยสามสิบบาทนะคะนี่ นี่ชะนีนะคะแปดสิบบาทนะคะอันนี้ก็คือขายปีกนะคะทุกคน นี่ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะเพราะมันเป็นลูกใหญ่ อันนี้นกกระจิบก็มีด้วยนะคะนี่ทุกคน นี่ นี่นกกระจิบ นี่ อันนี้นกกระจิบนะคะนี่นี่ นี่นกกระจิบนี่ มาแล้วค่ะทุเรียนเข้ามาแล้วมาแล้ว อันนี้เขาแพ็คขายนะคะเป็นแพ็คแพ็คแพ็คละร้อยนะคะนี่นี่ นี่เป็นแพ็คแพ็คละร้อยน่ากินอยู่นะคะทุกคน อืม
โลห้าร้อย กิโลเนื้อโลละห้าร้อยจ้ามาขายได้จ้า
นั่นเป็นเนื้อก็มีค่ะทุกคนไปดูกัน
โลละห้าร้อยจ้า
นี่ อันนี้เป็นเนื้อนะคะอันนี้เป็นหมอนทองปะคะ อันนี้เป็นหมอนทองค่ะทุกคน เจ็ด เอ นะคะโลละห้าร้อยบาทนะคะนี่หมอนทองระยองแท้นะคะห้าร้อยบาทนะคะก็คือขีดละห้าสิบบาทนั่นเองนะคะทุกคนมาใครหิวเชิญได้เลยค่ะที่ร้านเจ๊หนูนะคะตลาดไอยาลาเข้ามาได้เลยค่ะทุกคนโอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะนี่นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะฝากกดติดตามช่องน้อยๆของนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะว่านกแก้วจะพาไปสอบถามอะไรหรือราคาอะไรนะคะกดติดตามไว้ค่ะกดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีของนกแก้ว ชาแนล ค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย